สวัสดีผู้ชมทุกคนครับวันนี้ผมพามาดูรถแบคโฮตัวนี้ครับเอาใจคนที่ชื่นชอบรถก่อสร้างของจริง ตัวนี้เป็นตัว SANY นะครับ SY215C ครับเป็นตัวโฉมเดิม นะ SANY รุ่นนี้นะครับเขาจะมี2โฉมนะครับตัวนี้คือ6สูบนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น Super ACE ตัวนั้นเป็น4สูบความเร็วครับ นะตัวนี้6สูบครับตัวนี้บุ้งกีใหญ่ครับอยู่ที่1คิวนะครับถ้าเป็นตัวโฉมใหม่จะอยู่ที่ 0.93 คิวครับเขาเสริมเหล็ก เนี่ยตัวนี้21 ตันครึ่งครับตามรุ่นเลยนะครับ ตีนตะขาบนะครับตัวนี้เป็นแท็ก80นะ80 เซนครับหรือว่า800 มม. roller ครับด้านล่าง9ลูกด้านบน2ลูกนะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ของ SANY นะครับนะเป็นเครื่องยนต์ของ SANY 6สูบครับ152 แรงม้า พอดีพี่เขาอัดจาระบีอยู่ครับวันนี้หยุดงานต้องขอขอบคุณครับทางทีมงานครับเกียรติอำไพนะครับนี่ โลโก้ตามนี้เลย อันนี้6คันเนาะ SANY นี่6คันครับมีตัวใหม่ด้วยอันนี้ก็ใหม่เหมือนกันครับแต่เป็นโฉมเดิมนะหรือว่าโฉมคลาสสิกนั่นเอง ครับดู โลโก้ SANY ครับสวยๆครับ มาอยู่ใกล้ๆนี่อย่างใหญ่ ปึ๊ก ติดต่อได้ที่ SANYไทยยนต์นะครับตัวนี้หรือใครจะชอบตัวใหม่ก็ลองเข้าไปดูครับ ตัวใหม่จะเป็น SY215 Super นะครับ ACE ตัวนั้นจะใช้เครื่องยนต์ Common Rail นะครับ เป็นของ Mitsubishi 4 สูบนะครับบุ้งกีจะอยู่ที่ 0.93 คิว เดี๋ยวผมพามาดูด้านบนนะครับเป็นแบบนี้นะเสียดายไม่ได้เปิดนะครับตรงเครื่องนะ นี่คือ ด้านบนนะครับ ของเจ้าตัว SANY คันนี้ นี่เครื่องยนต์อยู่นี่ครับตัวนี้6สูบครับผม นี่คือบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายยังเป็นตัวสติกเกอร์อยู่ แต่ถ้าเป็นโฉมใหม่จะเป็นตัวหล่อครับหล่อปั๊มเลยตัวโลโก้ SANY ครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของ SANY Power ส่วนตัวปั๊มเป็นของคาวาซากินะครับ control ก็เป็นของคาวาซากิ มอเตอร์สวิงเป็นของคาวาซากิครับตัวเดินด้านล่าง นะตัวนี้นะครับ เป็นของคายาบ้านะครับเนี่ย นี่คือตัวเดินครับ เป็นมอเตอร์แบบไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ โอ้มาอยู่ใกล้ๆนี้ใหญ่ครับหนาปึ๊ก นะสวยๆครับเสียดายครับวันนี้จอดครับ ฝนตกปล่อยๆนะ ผมต้องใส่หมวกครับต้องขออภัยนะใส่หมวกลงมาครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชม ได้ชมครับตัวนี้ครับ เจ้าตัว SANY ครับ SY215C ตัวนี้โฉมคลาสสิก6สูบครับ สวยๆใครชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ลาไปพร้อมกับ ไอ้หนุ่มตีแดนมังกร คันนี้เลย ถ้าสนใจเหมือนเดิม ติดต่อได้ที่ SANYไทยยนต์ครับ